รับประทานเม็ดแรกคุมกำเนิดได้เลยหรือเปล่า
อืม
คำตอบคือยังไม่ชัวร์อีกถ้าเป็นไปได้ในแผงแรกเนี่ยค่ะคุณหมอขอให้เป็น7วันไปแล้ว
ค่ะ
หรือประมาณครึ่งหนึ่งไปแล้วก็คือ14วันไปแล้วนับจากวันแรกของประจำ
ผู้หญิงที่ไม่เคยทานยาคุมกำเนิดเลยครับคุณหมอ
ค่ะ
จะเริ่มทานแผงแรกอย่างไร
ค่ะ
หากประจำเดือนมาวันแรกสามารถกินได้เลยหรือเปล่า
อืม
ต้องกินกี่เม็ดถึงจะเริ่มมีเพศสัมพันธ์ได้
ค่ะ
หรือว่ากินเม็ดแรกแล้วก็สามารถที่จะมีฤทธิ์คุมกำเนิดได้เลยครับ
ก่อนที่เราจะมาพูดถึงตรงนี้ว่าจะทานยังไงจะเริ่มเมื่อไหร่เราต้องมาเข้าใจธรรมชาติก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าไข่จะตกเมื่อไหร่ประจำเดือนมาอย่างไรถูกไหมคะเราบอกว่าโดยธรรมชาติผู้หญิงเราเนี่ยประจำเดือนจะ28วันมาทีหนึ่งหรือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
30วันมาทีหนึ่งหรืออาจจะบวกลบ
ค่ะ
แต่นี่ไข่เนี่ยจะตกก็คือประมาณ14วันก่อนที่จะมีรอบฤดูครั้งถัดไป
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เรากลับมาดูว่าช่วงวันแรกของประจำเดือนจนกระทั่งถึงวันที่4 ของประจำเดือนเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะมีรังไข่มันก็จะตกข้างสลับข้างเดือนนี้ข้างขวาเดือนหน้าข้างซ้ายเดือนนี้ข้างขวาข้างซ้าย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไข่เนี่ยค่ะตัวไข่เองอะค่ะซึ่งประมาณ3เซนเนี่ยในตัวไข่เองมันก็จะมีฟองไข่ที่มันจะสร้างขึ้นมา
อืม
มันก็จะสร้างขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะ10ฟอง
ค่ะ โอ
ในช่วง้วันที่1ถึงวันที่4
ครับ
ค่ะ
แต่จะมีแค่ฟองเดียว
ค่ะ
ที่เด่นสุด
ค่ะ
เป็นนางเอกนะคะ
อืม
ค่ะ
มันก็จะเด่นแล้วมันก็จะโตพอวันที่5มันก็จะโตมากกว่าคนอื่นประมาณ2มิล
ค่ะ
ครับ
วันที่6มันก็จะโตเพิ่มไปอีกประมาณ2 มิลฟอง้อื่นๆที่มันไม่โตไม่ทันเนี่ยมันก็จะฝ่อไป
โอ ค่ะ
มันก็เลยมาเป็นคำตอบว่าจะเริ่มรับประทานยาเมื่อไหร่
อืม
จะเริ่มรับประทานวันไหนก็ได้แต่ต้องภายใน5วัน
ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเมนสมมุตินะคะประจำเดือนมาวันที่1กันยา
ค่ะ
เราจะรับประทานวันที่1 2 3 4หรือ5ก็ได้
ค่ะ
ก็ต้องพยายามไม่ให้เกินวันที่5กันยา5กันยาเพราะว่าคุณหมอบอกว่า วันที่5ของรอบเดือนเนี่ยมันจะมีฟองหนึ่งที่เป็นนางเอกที่มันจะโตสุด
อ๋อค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นกินไม่เกินวันที่5ของรอบเดือน
ค่ะ
ถ้าหากว่าเรารับประทานไม่เกินวันที่5ของรอบเดือนมันก็จะไปกดไอ้ตัวไข่เนี่ย
กดนางเอกไว้
เธออย่าโตนะเธออย่าโตนะเธอหยุดอยู่แค่นั้นนะ
ค่ะ
ฮะอีกแล้ว
อย่ามาเด่นอย่าเด่นอย่าเด่น
เธอเดี้ยงอยู่แค่นั้นนะอย่ามาเด่นนะ
ค่ะ
มันก็สามารถที่จะกดได้
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรารับประทานยาเกินวันที่5แล้วเนี่ยยาคุมก็จะไม่ค่อยได้ผลละ
ครับ
มาอีกประเด็นหนึ่งว่าแล้วอย่างนั้นรับประทานเม็ดแรกคุมกำเนิดได้เลยหรือเปล่า
อืม
คำตอบคือยังไม่ชัวร์อีก
อ๋อ
อืม
เพราะว่าบางทีมันอาจจะยังกดได้ไม่ดีอะค่ะ
ยังไม่ได้เหรอคะ ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ในแผงแรกนะคะคุณหมอขอให้เป็น7วันไปแล้ว
ค่ะ
หรือประมาณครึ่งหนึ่งไปแล้วก็คือ14วันไปแล้วนับจากวันแรกของประจำเดือน
ยังให้คุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นร่วมด้วย
สุ่มถุงยาง
ก็คือส่วนถุงยาง
ครับ
ส่วนถุงยางอนามัยแล้วก็มาดูว่าอ่ะแล้วอย่างนั้นยาคุมคุณหมอมันมีอย่างแบบไหนล่ะส่วนใหญ่จะเป็น21เม็ดกับ28เม็ด
อนามัย
ครับ
ค่ะ
นะคะถ้าเราบอกว่าเราขี้ลืมเราก็รับประทานอย่าง28เม็ด
ค่ะ
รับประทานเม็ดชนเม็ดแผงชนแผง
กินทุกวันไม่มีวันหยุด
ค่ะ ก็คือกินทุกวันไม่มีวันหยุดแต่ถ้าเราบอกว่าเรารับประทานอย่าง21เม็ด21เม็ดเนี่ยมันก็เป็นยาล้วนๆนะคะเราก็อาจจะกินวันที่5ของประจำเดือน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็คือสรุปก็คือว่า จะรับประทานอย่าง 21 เม็ด
ค่ะ
หรือ 28 เม็ดก็ได้ ถ้า 28 เม็ดก็คือเม็ดชนเม็ดแผงชนแผง
ค่ะ
ถ้า 21 เม็ดก็คือหมดเม็ดสุดท้ายแล้วก็รอให้ประจำเดือนมา
อืม
แล้วก็เริ่มทาน ส่วนจะทานวันที่ 1 ของประจำเดือนวันที่
ค่ะ
3 ของประจำเดือนหรือวันที่
ค่ะ
5 ก็ได้ แต่ก็ไม่ควรจะเกินวันที่ 5 ของรอบเดือน รับประทานแผงแรกก็ควรจะใส่ถุงยางอย่างน้อยก็คือขอ
ค่ะ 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 2 อาทิตย์แรกค่ะ
2 สัปดาห์แรกค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดแผงต่อๆไปก็คือไม่ต้องละก็คือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าการรับประทานยานั้นมีประสิทธิภาพ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร